นาฏศิลป์เชิงยุทธที่รุกรบ คือแม่ไม้ที่สยบข้าศึกได้ เชิงมวยแห่งสยามที่เกรียงไกร คือมวยไทย พันแท้ คู่ธานี ครูแปรง ครูมวยผู้สืบสานมรดกมวยไทย ต้องใช้ความมานะบากบั่นอย่างยิ่งยวด เพื่อฝึกจิตให้กล้า ฝึกกายให้แกร่ง เพื่อบรรลุเป็นยอดมวยไทยสายพันธุ์แท้ วันนี้ เซกิโอเซกิ นักแสดงชาวญี่ปุ่น ผู้หลงไหลศาสตร์แห่งไม้มวยไทย ผู้ตั้งจิตปรารถนา จะร่วมสืบสานศิลปะมวยไทย ขอประวารณาที่จะมีส่วนร่วม ประกาศศักดิ์ศรีมวยไทยสู่สายตาชาวโลก